ທຸກຄົນເອີຍ มื้อนี้มากินข้าวแลงกับลาบซี้นงัว อันนี้คือลาบซี้นงัวเด้อ อาหารบ้านนอก อาหารลาว กินกับผักไส่กับดอกผักกะเดา อันนี้คือวุ้นอัญชันเด้อ อันนี้ของหวานวุ้นอัญชัน นี่ก็สุกแล้ววุ้นอัญชัน ปึ๊บ สุกทุกอย่างมีแต่รอ มีแต่รอกินเลย แกะสลักหมากอึ ลายกีบดอกบัวบาน เป็นกีบมันซื่อๆ บ่แม่นดอกบัวเด้อทุกคน อันนี้ก็วุ้นอัญชัน เราใส่น้ำตาลขาว ผงวุ้น แล้วก็นมจืด นมข้นหวาน น้ำตาลขาวนิดหน่อย อันนี้คือต้ม ต้มซี้นงัว ลาบซี้น มาอิ่มอร่อยกับอาหารแลงเด้อพี่น้องเอ๋ย แซ่บแซ่บ
มาหยังล่ะ
ยางมาเบิ่งไปเตะเพื่อน
โอ้ กดเดือดกับบ่มีเอาไข่กบได้อาหารดีกว่า
โอ้ย โอ้ กินข้าวโลดมาโลด
กินโลดกินโลดไปเบิ่งให้
โอ้ โอเค เป็นอันว่ามีแต่ตักกินได้เลย ตักกินได้เลย ตักกินได้เลย ได้ได้โอเค แกะสลักหมากอึ ใส่กับวุ้น วุ้นดอกอัญชัน เราผ่าออกมาตัดออกมา มันสิเป็นแบบนี้ ก็กินแซ่บอยู่เดะ